สวัสดีครับ FC ช่องครูลำใยพระสมเด็จ วันนี้อยู่ที่อบต.บางพระนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี สวนสาธารณะองค์การบริหารส่วนตำบลบางพระนี่ครับ เราเองก็ผ่านสวนสาธารณะสวยๆ เป็นแหล่งที่น่าพักผ่อนเที่ยว แล้วก็เลยแวะเข้ามาครับ ดูบรรยากาศภายในสวนสาธารณะของอบต.บางพระนะครับนี่ครับ มีลู่วิ่ง มีสนาม แล้วก็มีสนามวอลเลย์บอลนี่ครับ โอ้สวยงามครับ เข้ามาแล้วร่มรื่นนี่ครับ เป็นสนามตะกร้อลอดบ่วงสองสนามครับนี่ โอ้สุดยอดเลยเลยวันไหนมาตอนเย็นๆ ช่วงเย็นๆนะครับ จะมาทำคลิป ตะกร้อลอดบ่วงนะครับ เห็นแล้วครับสองสนามเลยครับ โอ้โหสุดยอดครับ ทางด้านนี้ก็มีวอลเลย์บอลนี่ครับตะกร้อ นี่ครับ เป็นสวนสาธารณะโอ้สวยงามครับ นี่ครับวันนี้เรามาดูบรรยากาศ ที่มองเห็นน่าจะเป็นการสร้างท่าเรือ นี่ครับ ออกไปยังทะเล วิวสวยงามครับน่าพักผ่อนหย่อนใจมี เครื่องเล่นด้วยนะครับ ของเด็กๆนะครับอบต.บางพระ จังหวัดชลบุรี มองไปทางโน้นเราก็เห็นพัทยาครับ เห็นหาดพัทยาบางแสนเลยครับนะครับ เป็นทะเลเดียวกันกับที่บางแสนพัทยาแล้วครับนี่ครับ แต่วนไปด้านนี้ก็เป็นบางแสนครับทางขวามือ ทางซ้ายก็เป็นพัทยานะครับนี่ครับทะเล ชอบที่สุดก็คือสนามนี่ครับตะกร้อลอดบ่วงนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาเราจะมาทำคลิปตะกร้อลอดบ่วงนะครับ นี่วันนี้มาทำคลิปบรรยากาศให้กับ FC ได้เห็น ริมชายทะเลอบต.บางพระนะครับ มีลู่วิ่งลู่ออกกำลังกายนะครับ สวยงามครับโอ้สวยงามมากครับ ถ้ามีสนามแบบนี้ทั่วประเทศก็สุดยอดครับ มีที่ออกกำลังกายนะครับ โอ้อากาศเย็นครับสบายริมทะเลสวยงาม มีโขดหินครับนี่ โอ้ไม่มีต้นไม้เลยครับ มีแต่เรียกว่า หินธรรมชาติจริง ๆ ครับนี่ โอ้จะเดินลงไปได้ไหมครับเนี่ย โอ้หินก้อนใหญ่มากครับนี่ครับ แต่ละก้อน กันน้ำทะเลเซาะพังนะครับนี่ครับ โอ้สุดลูกหูลูกตาแล้วทะเล นี่ครับ นี่น่าจะเป็นทำท่าเรือออกไปครับนี่ยื่นไปในทะเล เป็นท่าเรือนะครับ ทางด้านโน้นก็จะเป็นพัทยานะครับ ที่เราเห็นนู่นครับ ไกลๆนู้นครับที่เป็นตึกที่อยู่ตามริมชายหาดนะครับพัทยา นะครับ วันนี้เรามาแวะสวนสาธารณะอบต.บางพระนะครับ น้ำใสมากครับ หาดทรายน่าเล่นมากครับ น้ำใส น้ำใสสะอาดครับ นี่ครับ เราจะพยายามเดินลงไปข้างล่างนะครับ ก่อนเดินค่อนข้างลำบากครับเพราะก้อนหินก้อนใหญ่มากครับ เป็นก้อนหินที่เรียกว่าห่างกันพอสมควร เดินลงก็ค่อนข้างเรียกว่าต้องใช้ฝีมือพอสมควรครับอันตราย ครับแต่เราก็อยากจะถ่ายบรรยากาศนะครับทำบรรยากาศให้กับ FC ได้เห็น ริมชายหาดทะเล นี่ครับ เป็นการสร้าง เขื่อนกั้นครับไม่ให้ ดินเซาะพังทลายนะครับ ใช้ก้อนหินก้อนขนาดใหญ่นะครับนี่ครับ เดินมาค่อนข้างลงมาลำบากนิดหนึ่งครับเพราะก้อนใหญ่มากครับ ต้องก้าวยาว เสียวลื่นอย่างเดียวนะครับนี่ครับ เราอยากให้ FC ได้เห็นบรรยากาศ ไปด้วยกันนะครับทะเล เห็นทะเลแล้วก็เห็นทรายนี่ครับน้ำใสจริงๆครับ FC นี่ครับน่าเที่ยวมากครับ นี่ครับ น้ำใสน่าเล่นครับแต่ว่าไม่มีคนมาเล่นน้ำเลยครับพอกลางวันนะครับตอนเย็นๆน่าจะมีครับเนี่ยครับ โอ้โหนี่ครับ เดี๋ยวมาฟังคลื่นกระทบฝั่งกันครับนี่ครับธรรมชาติจริงๆครับ นี่ครับหลายท่านอาจจะไม่ได้เห็นไม่มีโอกาสได้มาทะเลเลยนะครับ นี่ครับทางด้านนี้เป็นพัทยานะครับที่มองเห็นตึกสูงๆนะครับ นี่ครับเป็นพัทยานะครับ แล้วก็เราไปนี้ก็เป็นอ่าวไทยนะครับนี่ครับเป็นทะเล นี่ครับมองเห็นภูเขาเรียบๆนั่นแหละครับ ส่วนมาทางด้านขวาที่กำลังแพนกล้องไปนี่ครับก็จะเป็นบางแสนนะครับ เป็นชายหาดบางแสนนะครับเนี่ย ทางด้านนี้ก็จะเป็นบางแสนอ่างศิลาบางแสนนะครับ ไปจังหวัดชลบุรีนะครับตอนนี้เราอยู่ เนี่ยถ้าขับเรือตรงไปนี่เลยนี่ก็จังหวัดจะเป็นจังหวัดเพชรบุรีนะครับหาดชะอำนะครับ นี่นะครับ เราใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมงนี่ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูคลื่นกระทบฝั่งไปด้วยกันนะครับ ธรรมชาติจริงๆครับ หลายท่านอาจจะไม่เคยได้มาทะเลไม่มีโอกาสนะครับ แต่วันนี้เรามีโอกาสได้มาเที่ยวทะเลบางแสน บางพระ พัทยานะครับ เดี๋ยวมาฟังคลื่นกระทบฝั่งไปด้วยกัน ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ